สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูมาศเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ครั้งนี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ เป็นยังไงเด็กๆเรียนกันมาเยอะแยะแล้วนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์กันมาถึง สาครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้ว นะคะจำได้บ้างไหมว่าครูมาศเคยสอนเรื่องอะไรไปบ้างไหนบอกสิคะ ค่ะ เก่งมากเลย แล้วจำได้ไหมล่ะว่าคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันเอาไว้ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนต่อกันด้วย เรื่องอะไรคะ อุ้ย บางคนเห็นบนโต๊ะครูมาศมีอะไรคะ อันนี้เราเรียกว่า ครก แล้วก็ ไม้ตีพริกหรือที่ตำพริกนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเรียนเรื่องการทำอาหารหรือการตำน้ำพริกนะคะ แต่คราวที่แล้วที่เราเรียนกันเอาไว้ก็คือเรื่อง เก่งมากค่ะ เรื่องหินใช่ไหมคะ วันนี้ครูมักก็เลยมีอุปกรณ์แล้วก็ตัวอย่างต่างๆมาให้เด็กๆดูนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำจากหินหรือประโยชน์ของหินที่เราสามารถนำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆได้นะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้ครูมาศเอามาให้เป็นตัวอย่างนะคะ ครกแล้วก็ไม้ตีพริกนะคะ เป็นหินที่มีความแข็งแล้วก็มีน้ำหนักมากที่สามารถทำให้พริกที่อยู่ในนี้นะคะตำแล้วก็ละเอียดได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือเป็น เคยเห็นไหมคะ สิ่งนี้เป็นหินขัดตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะความสากหยาบใช้ขัดตัวขัดขี้ไคลใครโดนใครเคยโดนคุณพ่อคุณแม่ขัดบ้างนะคะ ก็จะเอาไว้ขัดเวลาที่เราอาบน้ำนะคะ นอกจากนี้ประโยชน์ของหินก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวคุณแม่จะลองพาไปดูนะคะ เด็กๆดูภาพเหล่านี้ประกอบได้เลยค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นโต๊ะหินอ่อนนะคะ ทำมาจากหิน ต้องมีลักษณะของความแข็ง และก็มีลวดลายสวยงามด้วยก็จะดี นะคะ ต่อมาเป็น รู้จักไหมคะแบบนี้ เคยเห็นไหมจะอยู่ในครัว เป็นหินลับมีดนะคะ มีดที่เราใช้หั่นของต่างๆ เมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆจะเกิดความทื่อหั่นของไม่เข้า ก็จะใช้หินนี้เป็นตัวช่วยลับให้มีดของเรากลับมาคมเหมือนเดิม ต่อไปเป็นอันนี้เคยเห็นไหมเอ่ย คุณว่าเคยเห็นตอนคุณว่าเด็กๆนะคะ เคยใช้ด้วย เราเรียกว่าโม่หินนะคะ ก็จะหมุนตรงด้ามนะคะ เราจะใส่ข้าวลงไปเพื่อแล้วก็หมุนเพื่อให้ข้าวนั้นละเอียดเล็กเป็นแป้ง ซึ่งสมัยก่อนสมัยโบราณนะคะ ก็ต้องทำแป้งเองโดยการใช้โม่นี้นะคะ ต่อไปเป็น อ่า เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ ภาพนี้ อ่า เราใช้หินมาจัดตกแต่งสวน ทำทางเดิน ทำพื้นบ้าน ตกแต่งบ้าน แล้วก็ประดับบ้านได้ ต่อมา มาดูประโยชน์ของหินที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ ภาพนี้เป็นอะไรคะ เป็นกรอบรูป เอามาใช้ตกแต่งทำกรอบรูปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอ่า เป็นยังไงความคิดสร้างสรรค์เยี่ยมเลย เดี๋ยวดูคลิปนี้เรียนวิทยาศาสตร์ครูมาเสร็จไปหาหินมาลองฝึกประดิษฐ์ดูบ้างก็ได้นะคะ อันนี้เป็นโคมไฟแล้วก็นาฬิกาค่ะ ต่อมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นก้อนหินที่นำมาวาดภาพให้สวยงาม ก่อนวาดก็ต้องล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วก็มาวาดตกแต่งเอามาประดับบ้านประดับสวนได้นะคะ ต่อมาค่ะ หินชนิดนี้ อันนี้คือเครื่องประดับตกแต่งร่างกายมีราคาสูงนะคะ หินที่ใช้ทำเครื่องประดับนี้ก็ต้องเลือกลักษณะให้เหมาะสม เป็นยังไงคะ หินนำมาใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย ทีนี้เราก็ต้องเลือกแหละว่าหินลักษณะไหนเหมาะที่จะทำสิ่งของหรือว่าประดิษฐ์หรือเอาไปใช้งานอะไรนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาลักษณะของหินกันนิดนึงนะคะ ว่าหินนั้นมีลักษณะภายนอกเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวลองไปดูเลยค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักหินกันไปบ้างแล้วพอสมควรเนาะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูลักษณะภายนอกของหินกันนะคะ จากภาพนี้มีตัวอย่างหินอยู่ทั้งหมด หก ก้อน ซึ่งหินแต่ละก้อนก็มีความแตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุต่างๆที่ประกอบอยู่ในหินก้อนนั้นๆ อีกทั้ง ยังขึ้นอยู่กับการเกิดด้วยนะคะ คราวที่แล้วมีอธิบายเรื่องการเกิดหินเอาไว้คร่าวๆเนาะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามแบบ ยังจำได้ไหมเอ่ยนะคะ จากภาพนี้ก็มีหินสีต่างๆ รูปร่างต่างๆนะคะ ลวดลายต่างๆกันไป เดี๋ยวเราลองมาดูลักษณะของหินว่าเราแบ่งอย่างไรกันบ้าง ลักษณะภายนอกของหินนะคะ อย่างแรก สี ซึ่งหินแต่ละก้อนจะมีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งก็จะเกิดจากแร่ธาตุที่อยู่ในก้อนหินนั้น แต่ละก้อนมันแตกต่างกัน เลยทำให้มีสีที่ต่างกันไปด้วย ลักษณะ อีกอย่างหนึ่งก็คือลวดลาย หินแต่ละก้อนจะมีลวดลายที่แตกต่างกันอันนี้เกิดจากการสะสมหรือการทับถมของตะกอน และดินนะคะ ต่อมาเนื้อหิน เนื้อหินก็จะแบ่งเป็น เนื้อหยาบเนื้อละเอียดเนาะ เนื้อหินสังเกตได้จากผลึกของหิน หินที่เป็นสี่เหลี่ยมจะมีเนื้อหยาบ หินที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมส่วนใหญ่นะคะ จะมีเนื้อละเอียด น้ำหนักของหินก็ โดยโดยส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็หินที่มีขนาดใหญ่ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็กนะคะ ต่อมาเป็นความแหความแข็ง หินที่มีความแข็งมาก เมื่อถูกขูดจะไม่เกิดรอยบนเนื้อหิน เพราะฉะนั้นวิธีการทดสอบความแข็งของหิน เราจะใช้วิธีการขูดขีดนะคะ แล้วดูร่องรอยที่เกิดขึ้น หินที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอย แต่หินที่มีความแข็งน้อยกว่าเราจะเห็นว่าเกิดรอยหรือ เศษหินร่วงหล่นลงมาด้วย นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสีลวดลายเนื้อหินน้ำหนักและความแข็งนั่นเอง และวันนี้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำการบ้าน ให้อ่านหนังสือเพิ่มเติมที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำการบ้านที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ และหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มาดูที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คำสั่งสังเกตภาพหิน แล้วเติมลักษณะเฉพาะของหินที่สังเกตได้ มีหินอยู่ หก ก้อนนะคะ เด็กๆเติมไปเลย ข้อหนึ่ง มีสี ขาว หินก้อนที่สอง เนื้อหินเรียบนะคะ สาม สี่ ห้า หก มีลวดลายอย่างไร รูปร่าง แล้วก็รูปทรงเป็นอย่างไร เด็กๆเติมไปได้เลยนะคะ ข้อสอง โยงเส้นจับคู่ข้อความลักษณะภายนอกของหินกับภาพหินนะคะ ก็มีอยู่ห้าข้อความและมีหินอยู่ทั้งหมดห้าก้อน เด็กๆลองโยงเส้นให้ถูกต้องให้ตรงกันนะคะ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นแผนภาพความคิดสรุปเรื่องราวของหินในธรรมชาตินะคะ ก็คือให้เติมคำลงในแผนผังความคิดเพื่อสรุปความรู้เรื่องหินในธรรมชาตินะคะ ดูหัวข้อส่วนกลางเลย ลักษณะภายนอกของหินก็จะแบ่งออกเป็นหกกลุ่มจำได้ไหมคะ ในหนังสือเรียนมีนะคะ เด็กๆลองเปิดดูแล้วก็ทำตามไปด้วยนะคะ หกลักษณะได้แก่ความแข็งของหิน สีของหิน เนื้อของหิน รูปร่าง รูปทรงของหิน น้ำหนักของหิน และลวดลายของหิน ตรงนี้ในแบบฝึกหัดเติมมาให้แล้วนะคะ เด็กๆลองไปเติมลักษณะตรงช่องว่างดูนะคะ และเช่นเดิมนะคะ เด็กๆอยู่บ้าน ตั้งใจเรียนออนไลน์ ตั้งใจทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อย มีเวลาว่างช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ การช่วยเหลืองานแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ถือเป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งนะคะ อ่า เหมือนกับการ์ตูนที่ครูมาศจะให้เด็กๆดู เป็นการ์ตูนแนะแนว เสริมสร้างคุณธรรม ในหัวข้อความกตัญญูนะคะ เด็กๆลองดูและนำไปคิด นำไปปฏิบัตินะคะ จะได้เป็นเด็กดีน่ารักของผู้พบเห็น เดี๋ยวไปชมการ์ตูนคุณธรรม ด้านความกตัญญูกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เด็กดีสิบประการ ตอนความกตัญญู
วันหยุดไปไหนกัน
ไม่ไปหรอก พรุ่งนี้เราจะทำงานช่วยแม่ที่บ้าน
อ้าวเผื่อเปลี่ยนใจพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปหานะ
แม่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อืม พอดีเลย
ฮือหัวเข่งเคียวมะเร็งเข่งเคียว
เฮ้ย เราไปเล่นกันดีกว่าไปะ
ไม่ไปหรอก เราจะทำงานช่วยแม่ งานที่แม่ให้เราทำยังทำไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก งานที่เหลือเดี๋ยวแม่ทำเอง เล่นกับเพื่อนให้สนุก ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะลูก
เห็นยังแม่นายอนุญาตให้ไปเล่นกัน
ทำไมแม่เราต้องเหนื่อยคนเดียว ไม่ไปดีกว่ามั้ง อิอิ ไม่ไปดีกว่า
อ้าว ไม่ไปเหรอ ตามใจนะ อืม ทำไมนิมนต์ไม่มาเล่นด้วยกันนะ ทั้งที่งานก็ไม่ใช่งานของเด็ก เฮ้ เสียใจ
อ้าวเดียว ไปไหนมา ทำไมได้มาเดินคนเดียว
สวัสดีครับ ผมไปบ้านนิมนต์มา แต่นิมนต์ไม่ยอมมาเล่นกับผม บอกว่าจะทำงานช่วยแม่ครับ
รู้ไหมว่าเราเป็นเด็ก เราจะต้องรู้จักทำงานช่วยแม่ แบ่งเบาภาระงานของท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ
แล้วถ้าผมช่วยแม่ทำงาน แล้วผมจะได้อะไรครับ
แม่เลี้ยงเรามา เราก็ต้องมีความกตัญญูต่อท่านสิครับ
งั้นผมกลับไปช่วยแม่ทำงานที่บ้านนะครับ แม่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมอยากทำงานช่วยแม่ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำงานช่วยแม่ทุกวันนะครับ วันนี้แม่เหนื่อย เดี๋ยวผมจะนวดให้แม่นะครับ
ใครกันนะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเดี่ยวของเรา มีความกตัญญูอย่างนี้นะ
เป็นไงบ้างเดียว นายได้ทำงานช่วยแม่บ้างยัง
ขอบใจนายมากนะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา ต่อไปเราจะทำงานช่วยแม่ทุกวันเลย
ต่อไปนายก็ทำงานช่วยแม่ ว่างๆเราค่อยมาเล่นด้วยกันเนอะ
ต่อไปเราจะทำงานช่วยแม่ แบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อแสดงความกตัญญูที่เด็กๆอย่างเราควรทำ โอเคไหม?